สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย และประเทศนอกกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีนะพี่น้องมื้อนี้ก็เข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือบ่าวบอยมาถ่ายคลิปคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวบอยก็สิมาหาแม่เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นก็ไปติดตามรับชมนำกันเลยพี่น้อง
สบายดีเนาะแม่เฒ่าเนาะ
สบายดีถ้าเอ้ยอยู่เบื้องเงาเฮือนไม่เท่าสุขหรือหยา
โดยโดยโดย โอ้เป็นแม่เฒ่าวะนี่
โอ
อยู่จะค้น้แหละเนาะแม่เฒ่า
อยู่ช่องลาน
อ่าของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆโดยโดยโดย
ล้านก็น้อยๆสักปีอีลอย
สิบเอ็ดปี
น้องก็ได้ชีเอ็ดปีล้านก็ได้
โอ้ ด่านนะบ่
มันใหญ่เออ
ดูสิบเอ็ดปี้
โอ
จังว่าไปโฮงเหตุเม้นฉันมาปฏิบาลบ่แต่เก่ามันมา
โอ้
เมื่อที่มันยังว่าเมื่อที่แม่ก็ที่อยู่ผู้เดียว
แล้ว เนาะ
โดยโดยอ่าขออนุญาตถามชื่อทางแม่เฒ่าเนาะอ่าบอกพี่บอกน้องแหน่แม่เฒ่าชื่อแม่เฒ่าหยังเนาะ
นี่แม่เฒ่าบุญ
แม่เท่าบุญ
แม่เฒ่าบุญ
จืด
เออ
โดยอ่าทางแม่เฒ่า
อันนี้นั่นแม่เฒ่าอ่อน
แม่เฒ่าอ่อน
กับลูกเอ้ยนี่นะลูก้น้องเช้า
โอ
กูลงไป
เป็นลูกเอ้ยลูก
โอ้
นั่นน้องเท้าร้อยจริงฉีงจีบโน้เป็นยิมกันอ้อตัวนั้นนะ
น้อง
โอ้เป็นไดเอ่อแม่เฒ่าสองคนนี่อยู่ร่วมกันบ่แม่เฒ่า
กูลอย บ่เลิกผู้เพิ่นไม่เท่าก็อยู่ผู้
เนี่ยบ่แล้ว ค่อยก็จะตามหา
เราก็อยู่กับลูกหลาวลูกเอ้ยลูก
ลูกเอ้ยลูกน้อง
อ๋อ
น้อง
เออค่อยนั่น
ลูกเอ้ยลูกน้องเนาะ
เอ้ย
อันผู้ที่โพจะตีนก็ออกนั่นผู้ไหวนั่นผู้
โอ
บ่ได้อยู่กันดอก
หลงเพิ่นนั่นกับ้ผู้ประจูงเอาค่อยนั่น
โดยโดย
ร้านลูกเอ้ยตัวนั้นก็ได้
โอ้ด่านบ่ผู้นั้นน่ะ
เออร้าน
ร้านตัวผู้ประจูงเอานะค่อยคิดกันกับแม่มัน
โดยโดย โอ้คือแม่เฒ่านี่อยู่กับหลานอยู่เรือนนี่เนาะกับ
เออ
โดย
หลานสองคน
โดย
อยู่กับร้านสองคนร้านสิบเอ็ดปีบ่อีลอยนะ
หลาน
สิบเอ็ดปี
ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
เออ
โอ้ตอนนี้ไปทางไหนน่ะไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียน
ไปพาอาจารย์ไปปักช่องคือว่า
โอ้ ปากซอง
โดย
โอ้
อาจารย์นำพาเค้นกุดเหล่าอีร้อยเป็นผู้ขับรถ
เป็นผู้เผือ้
โอ เป็นผู้ขับรถให้เนาะ
ไปทางใดก็อีร้อยพาไป
โดย
โอ้โดยโดยโดย
เออ อีร้อยผัดขับเป็น
แล้ว แม่จังว่ายังเป็นบุญบ่มีรถ
อาจารย์พาเค้นเบื้องเดียว
ไปโรงเรียนบ่มีรถที่อาจารย์เพิ่มเป็นผู้เผือ
ขับรถก็ได้
โอ
ฉันสิไปหาช่อนไปเด้ดูแลอีแม่
้ ไปหาซ่อน
ไม่ไปหาช่อนแล้ว
บ่ละเอาช้อนอาจารย์
ซ่อนรถโอ
วันนี้นะเป็นผู้เผือ
้
เกอาจารย์ไป
อาจารย์ไปนะอาจารย์
โดย โดยโดย
อาจารย์ก็ไปช้อนอยู่พุ่นบัดอีร้อยก็ไปอยู่พุ่นแล้วก็ไปช้อนกัน
โอ้แต่ละมื้อบ่
เออแต่ละมือ้
โอ
คันอาจารย์มือได้อาจารย์พักกับอีร้อยไปกับอีร้อยก็ขี่ไปหลุดอาจารย์นั่น
ที่ไปเพิ่นก็ไม่ได้โหงรถนะ
อ๋อ โดยโดยโดย
ได้เขาก็เบิ่งอยู่ถูกอย่างก็ได้
โอ้
เขาก็ให้ขี่อยู่
ช่วยเหลือเนาะ
โดยโดยโดย
รถกะ
โอ้ย
ดีเลยเนาะมีคนเบิ่งแยง
เขาก็
ดี
เออดีอยู่
อ่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนำก็ดีดีดี
ถูกยากปาก
คือนี่และอันนี้ก็
แม่เนาะ
ได้นั่นผู้นี้มาให้กินได้ผู้มาให้กิน
โอ
กินน้ำบ้านน้ำเมืองเลี้ยงร้านน่ะก็ได
้ โดยโดย้โดย
กินในบ้านในเมืองเนี่ยนะ
เข้าให้หน้าตะกร้ากับบ่มีเนาะ
น้ามี
มี
มีหากแต่บ่ได้เฮ็ดบ่
เขาเอ็ด น้องเช้าผู้ลงไปวังใดนี่เอ็ดเขาก็เอาข้าวสารมาให้กินนี่
ร้านผู้ลงไปแล้วเขาอีก
โอ
ชี้แล้วเขาก็มาให้กินมีอยู่ผู้เอ็ดหนาหนามันก็มีทั้งมันบ่มีผู้เอ็ด
้ โอ้
นาก็บ่หลายดอกปันเอาแตกันนั่นล่ะ
อืม
โดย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 
พอได้กินอันนั้น
เขาชี้มาเฮ้ยแล้วก็ทำกิน
โอ
วางหันกะยังก็
้
ปลูกอันนี้ดิ
พวกอันนั้นเพิ่นมาช่วยเหลือเพิ่นก็มาพิษหนึ่งบอกข้าวสารนะ
เออ
เอามาเฮิบมันนี่แล้ว
อืม
จักไข่ชัยเนาะหมาหาก่อนนี่นะ
โอ
เขาก็เอา
้
เดี๋ยวบ่คำเดี๋ยวพามา
ข้าวสาร อือ
โดยโดย
เอา
บ่คำผู้
โดย
ข้าวสารมาเฮ้อได้
ลงไป
โดยโดยโดย
ก็ได้กินอันนั้นแล้วเฮิงทั้งปะผู้เดียวเนาะ
โดยโดย หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็หลานแน่เนาะ
โอ้ยอันนี้เรียกงม
นี่แล้วลูกงม
นุงมหนึ่ง
งมเฮ็ด
งมลูกนึ่ง
งมเฮ็ดโอ
หลานนะบ่
จะไปที่จะเวน
้
เอ็ดหลาน
ออก
อ่
นั้น
บัดสิไปเชงมือสิไปเชงลุกนี่จะดึกยันบ่ทันมันเห็นแล้วว่าจะลุกไปยังยันว่ามันเป็นข้างมันเคยเป็นข้างมันลุกมันไปดู
า โอ้ โอ
แม่พ้อยันนั้นเป็นข้าง
ของมันก็หูจักเนาะ
นึกเข้าก็ยันบ่ทันเห็นเจ้าเนี่ยเพียง
โดยโดยโดย
มันอยากไปโรงเรียนมันก็ลุกซะเด้อ
กับบ่ลุกพอว่า มันรู้จักได้
โอ
มือมัน้สิไปปีเบมา
โดยโดยตั้งใจไว้แล้วเนาะ
อืม
<laughs> เลย
เบิ่งจริงอย่างว่าแม่ตายก็บ่หนีแต่นี่ แม่นะว่ากูกูพี่กูก็มาเลาะเลาะก็บ่ทันคงจักอยู่ว่าอีแม่น่ะ
<laughs>
ยังบ่ไปที่ของมันใหญ่เกิดก็เกิดอยู่พี่
โดยโดย โอ
เฮ้ยมันก็
แม่
้
ชีวิตเช้า
นสิเกิดอยู่เหินเด้อเหินไม่เท่ากับผู้มาบอกมึง
ไปไทยก็มันบอก
อ่าลูกหลานได้สาแม่เฒ่าไปไสเบิดเลยอัน
ฮะ
ร้านเขาก็อยู่เหินเขา
ลูก
ร้านอยู่ลูกร้านเขาก็เหินเขาเท่าเอ้ย
ก็อยู่เหินเขา
โอ้เป็นลูกจักคนน่ะลูกแม่น่ะ
ลูกแม่สามคนอยู่เมืองไทยจะตายจักหยัง
เข้าไป
ไปเมืองไทยพุ่นบ่
ไถเบิด จักฝ่ายจักหยัง
อยู่เมืองไทยจักตายจักหยัง
อืมบ่ได้ติดต่อมา
ฮะบ่เห็น
บ่
ไปแต่ดนน่ะบ่
โอ้ยพังแม่จะว่าจังจะข่าวแม่อย่างนี้หนูหาเงินมาเอ็ดหืน
อ๋อ สิบกว่าปีแล้วเข้าไปบ่เห็น
ว่ายังชิบไม่เท่า
บอก
โอ้โห ที่ว่ายังชิบเด้ อีตันอีดอนไปชิบท้องปี
บอก
อือ
โอ้ผู้หญิงเบิดบ่แม่เฒ่า
ผู้หญิงสองผู้ชายผู้
บอ
โอ
หนึ่ง
ผู้ชายผู้หนึ่ง้
อายุเท่าใดได้เนาะ
ไม่
ไม่
ผู้ผู้ผู้กุกนั่นเด้อ
มันก็ หลายเลยเนาะ
อือ ว่าบ่
อีดอนก็มันมันได้หนห้าหกสิบแล้วบ่จัก
บ่ฮอดแล้วสามสิบปลาย
อีดอนได้
สามสิบปลายเนาะ
เออ
บ่
ยี่นี่เด้
บ่
เออ
ผู้กกบ่สามสิบปลาย
โดยผู้กกลูกกกลูกเข้า
โดยโดยโดย
อันผู้ผู้ที่ช่องอัน เป็นแบบอันได้เห็นแม่แม่มีมีแม่พ่อมันผู้ที่ช่อง
อ๋อ
ผู้ชายผู้ร้อยนั่นผู้หญิง
โดยโดย โดย
ตันจื้อ
โดยโดย
ดอนตันจื้อลูกนั่น
รอนตันตื้อเนาะ
โดย
ผู้ชายน่ะชื่อตื้อบ่
เออผู้ชายน่ะชื่อตื้อ
โดย
โดยโดย
อืม
รอนตันตื้อ
เออ
โดยโดย
ตันตื้อ
โดย
กะอัน
สามสามนี่
อ่าบ่ได้ติดต่อมาเลยเนาะ
อยู่สามคน
โอ
ไป
บ่เห็น
หลายผ้าหลายปีเลย
้เลย โอ
บ่ได้ต่อ้ได้ยัง
ยเนี่ยถูกว่าพังหาเงินไม่ได้คืน
โอ
ซ้ำว่าปลดป้ล่อยไป ลูกไปกรุงเทพเขาโชเกอร์เขาตาย
โอ้
โอ้
เขาไปเลี้ยงลูกอึดเลี้ยงลูกยาก
หาเงินเหินบ่เห็นเหอะ
โอ
โอ้
ว่าหลาย้ ว่าจริงเขาเนี่ยมันดูรานดูเลือตาย
โดยโดยโดย
เขาปู่จังว่าอย่างทามคนนะ
โอ้
เมื่อทั้งหมดนะหกคน
จะเสียไปสาม
ไปชามอย่างชาม
ยังสาม โดยโดยโดย
ได้เลี้ยงแล้วได้มาเลยแต่ว่า
เรื่องมันเลยแล้วอย่างชาม
บักตื้ออีตันได้เลี้ยงกันลงมาแต่ว่า
เออ
กายนั่นห้องตายหมดน้อยๆเนาะ
ไปนั่นไปเมื่อ เออ
โอ
ผู้โกผู้เข้ากัน
้ เสียนี่เสียแต่น้อยบ่ตายแต่น้อย
เออ น้อย
อืม
หน่อยดีให้ละไปเลยให้ละไปเลยเป็นแม่นี่แหละ
โอ
ให้ละไปเลยลูก
้ โดย
ที่ว่าเนี่ยจะไม่จะเจ็บที่ไข้
โอ้
จังว่ามันเจ็บปูเข็ดปูควง
โอ้
อืม
ลิงลูกบ่จับ
เอาลูกไปจับเนาะไม่เฒ่า
โดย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 
อยู่ จังว่าอัน เดือนสามเม็ดนั่นปู่
โดย
เป็นเขาได้หมอปู่นั่น
โอ
ว่าจะได้เองปู่นำน้องบุตรหนู
้ <laughs> แต่ก่อนนี่ก็สิได้อยู่บ้านบ่แม่บ่ได้ได้โรงหมอเนาะได้โดนเนาะ
บ่ได้ได้หมอจักคน้
บ่แล วตะกี้มันบ่มีหงหม้อ
โอ้แต่ได้นำหมอตุ้มแยเนาะแพทย์ตุ้มแยนำบ้านนำหยัง
ห้องเนี่ยบ่มีหงหม้อตะกี้นะ
ตะกี้นั่นเริ่มแม่
โดย
เนาะหาได้อยู่เหอะเนาะ
ลูกแม่ที่ว่าเขาฟังได้ก็ได้ผู้เดียวแม่นอนงูมือได้ยินคนน้อยให้
โอ้ได้
เอา
แม่จะอยู่ได้ผู้เดียว
ผู้เดียว โอ
นอนบ่รู้เมื่อเล้ย
<laughs>
อืออยู่อยู่นำแม่ได้ลูกสามคนหก
อยู่ในท้องหวย
โอ
คนได้ผู้เดียว้
โดยโดย
บ่มันจะบอกให้จะท้องก็ได้
ว่า
โอ้
เพื่อจะง่ายบ่ง่ายแล้วอยู่ได้แม่
ได้ง่ายเว้ย
โอ้
ได้ง่ายเนาะเจ็บจะได้โหลด
โดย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 
อืม
มันบ่พอไปอ่ะ
อืม
โดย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 
อันได้ พอผู้ค้ำผู้หูให้แต่ไปเลย
โอ้
ให้แต่ไปเลยให้แต่ไปเลยมาชา
โอ
เท่ามึงเองยัง้เงิน
บ่มีเงินหรือประคอ
แล่นไปเอ๊ะก็ดึกเลยคอยแน่ถืออ้ายนะ
เออ อืม
ร้อย
อัน
ร้อย
โดย
เอา
นะ
สบายดีเนาะน้อง
นั่งซะก่อน
อ่ามาแต่ไสน่ะล่ะ
มาแต่ปากช่อง
โอ้
ไป
นี่แล้วอยู่นำมันนี่แหละ
ปากช่อง
ที่นะ
เอาเป็นชื่อ
พระอาจารย์ประเภทชื่อ
เออ
ไปตัดเสื้อบ่ โอ
ของอาจารย์นะ
้
นี่แล้วสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
กำลังสิบเอ็ดปีเนาะ
อาจารย์
ตอนนี้ก็ เที่ยงพอดีเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่